พบกับผม Toze Channel ครับ กับเล่นเพลงแปลกนะครับ เพลงแปลกเพลงแรกก็คือเพลงรักเธอมากกว่าเดิมของหนุ่ม กรรชัยนะครับ ใครจะไปคิดว่าพี่หนุ่ม กรรชัยจะร้องเพลงได้นะครับ ก็เพลงนี้แหละครับ เป็นหนึ่งในเพลงที่พี่หนุ่มร้องเอาไว้ครับ เพราะมากๆ แต่ผมขอร้องแค่ท่อนฮุกนะ อ่ะ เริ่มเลยครับ แม้วันนี้ฉันดูแปลกไป แต่จิตใจฉันยังเหมือนเดิม มั่นใจว่าฉันจะรักเธอตลอดไป เธออาจจะคิดว่าฉันเหนื่อยใจ เบื่อเธอแล้วไม่แคร์ไม่สนใจ อย่าคิดไปมากกว่านี้ได้ไหมเธอ ตึ๊ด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  ฉันมีแต่รักเธอมากกว่าเดิม รักเธอไม่เคยจะหยุด แม้ฉันจะนอนหลับตา นอนหลับตา ฝันหาเพียงเธอผู้เดียว ฉันคงต้องรักเธอมากกว่าเดิม เพราะเธอไม่เคยจะหยุด หยุดคิดว่ารักของฉันหมดไปทั้งใจ ก็รู้ว่าเธอนั้นน้อยใจ ยกโทษให้ฉันได้ไหมนะเธอ โอเค